คุณหมอคะเทคนิคยกกระชับแคมนอกนี่ The Woman Clinic ช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
จริงๆเป็นตัวหลักๆที่เราอยากจะแนะนำให้คนไข้พออายุสามสี่ก็จะเหี่ยวๆลงอายุสามสี่สิบสี่ก็จะเหี่ยวลงเรื่อยๆตามเวลา
คุณหมอคะเทคนิคยกกระชับแคมนอกนี่ The Woman Clinic ช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
จริงๆเป็นตัวหลักๆที่เราอยากจะแนะนำให้คนไข้ว่าเรามี service ตรงนี้นะฮะผู้หญิงตอนนี้อายุเท่าไหร่
ยี่สิบสี่ค่ะ
พออายุสามสี่ก็จะเหี่ยวๆลงอายุสามสี่สิบสี่ก็จะเหี่ยวลงเรื่อยๆตามเวลาเพราะส่วนที่เหี่ยวแล้วคนเห็นเนี่ยคือแคมนอกโดยส่วนนี้ก็ถามว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำอะไรกันมันเท่าไหร่แต่ว่าในความเป็นจริงคนไข้ที่เดือดร้อนจะมีสองกลุ่มกลุ่มที่เขาอ้วนๆมาก่อนแล้วเคยลดน้ำหนักมาแต่ที่สองกลุ่มที่พออายุเยอะตามธรรมชาติเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้มันก็จะเหี่ยวลงตามเวลาแต่ว่าเราก็ไม่ต้องสนใจเรื่องเวลานะเราก็จะทำให้มันตึงขึ้นได้โดยการที่ว่าทั่วๆไปเนี่ยการผ่าตัดเนี่ยมันสามารถผ่าตัดยกกระชับได้จะมีสอง
ค่ะ
choice อย่างที่หนึ่งคือลงแผลตรงด้านล่างแล้วดึงให้ตึงขึ้นก็จะช่วยให้หนังที่เหี่ยวๆย่นๆบริเวณแคมนอกอันนี้มันดูดีขึ้นอย่างที่สองก็คือเราเปิดแผลด้านในแล้วก็เย็บเข้าไปด้านในให้มันตึงขึ้นอันนี้เทคนิคอันนี้เป็น modify จากเทคนิคการแปลงเพศในคนไข้ที่เป็นสาวสองพอผ่านมาสักช่วงหนึ่งเขาจะรู้สึกว่าเออมันเหี่ยวไปหรือว่าไม่ไม่ไม่ตึงแต่ว่าในกรณีที่เป็นผู้หญิงจริงๆเป็น cisgender เนี่ยมันก็จะมีรอยเหี่ยวๆย่นๆเนี่ยไม่น่าจะชอบแต่ว่าการทำเลเซอร์หรือการทำ อาร์ เอฟ เนี่ยช่วยได้นะแต่ว่าแคมนอกเนี่ยถ้ามันเหี่ยวเกินไปเนี่ยมันก็มีการใช้เช่นพวก อาร์ เอฟ หรือว่าพวกเลเซอร์กระชับได้ของเราก็มี service ตรงนี้นะของ The Woman เนี่ยก็มีคือสามารถจะทำให้ตึงได้สีให้ดีขึ้นได้แต่ว่าถ้ามันเหี่ยวมากเนี่ยพวกนี้เอาไม่อยู่มีวิธีอย่างสองวิธีก็คือหนึ่งฉีดฟิลเลอร์ฉีด fat ให้มันตึงขึ้นอูมขึ้นแต่บางคนก็ไม่ happy กับการที่มันจะใหญ่ขึ้นที่มันใหญ่ไปก็ก็ไม่ได้ happy มากไม่ได้ชอบให้มันใหญ่อยากให้มันตึงถ้าอยากให้มันตึงก็ตัดให้ตึงเลยฮะตัดหนังให้ตึงวิธีการนี้ก็เป็นวิธีการที่จริงๆมีการทำอยู่แล้วก็มีคนไข้มาผ่าตัดเรื่อยๆ
เวลารักษาบาดแผลนี่นานไหมคะกว่าจะฟื้นตัวหายได้
ห้าวันตัดไหมถ้าจะร่วมเพศก็รอสักหน่อยสักประมาณสักสองอาทิตย์ก็ได้รอให้แผลมันหายดีๆค่อยร่วมเพศและอย่างหนึ่งก็คือการเติมไขมันก็จะเติมไปพร้อมกันได้ถ้าเกิดสมมติว่าคิดว่าตึงด้วยแล้วก็อยากให้ใหญ่ขึ้นนิดนึงก็ทำไปพร้อมกันได้โดยการที่ว่ายกกระชับบริเวณแคมนอกพร้อมกับการฉีดไขมันอันนี้ทำได้นะฮะ
Okay.
ใครที่อยากยกกระชับแคมนอกนะคะแนะนำที่ The Woman Clinic เลยค่ะ